สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องคนที่ถามไว้นะครับ ว่าเรื่องเพชร คือบางคนนะครับเขาไม่ได้เติม เขาก็ไม่รู้ว่า จะไปหาเพชรจากตรงไหน ถ้าเราเป็นสายฟรีอะไรอย่างนี้เราไม่ค่อยมีตังค์เติมมากมายอะไรพวกนี้ คือมอนทุกที่อะครับ มันจะหล่นอยู่แล้ว มันจะมีที่ฟาร์มอยู่แล้ว ส่วนของที่เราสามารถขายได้จริง ๆ มันจะมีแค่ ไม่กี่อย่างครับ ผมคิดว่าอาวุธถ้าไปรวมน่าจะขายได้ ส่วนของที่ขายได้หลักๆจะเป็นพวกนี้ครับ อันนี้ 980 อันนี้ขายได้นะครับ แต่ค่อนข้างขายยากหน่อยไอหินกันแตกนี่เพราะว่า มันราคาค่อนข้างสูง คนส่วนมากที่จะซื้อกันก็จะเป็นแบบพวกที่ค่อนข้างเติมเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้ เพราะ 980 ที่มันเยอะอยู่ แล้วก็พวกนี้ครับจะเป็นพวกใบบวก ใบบวกอย่างนี้ อันพวกนี้ปกติแล้วผมจะไม่ใช้เลยนะ ผมจะขายอย่างเดียว เพราะว่า มันค่อนข้างได้ราคา เราเก็บสะสมเพชรเนี่ยครับ เพชรตรงนี้ไปเรื่อยๆ เราจะสามารถไปซื้อกล่องได้ ซึ่งพวกนี้ช่วยได้เยอะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะบอกที่หาทีเดี๋ยวผมให้ไปดูกล่องก่อน เนี่ยครับ คือพวกนี้อย่าไปใช้เลยเพชรพวกนั้นอะ หลักๆคือเอามาซื้อนี่ เนี่ยครับ 1,500 อันนี้นี่ได้คุ้มที่สุดเลย คือเราจะได้ทุกเลเวล ทุกกำหนดที่มันบอกเนี่ยครับ 1,500 500 500 1,000 1,500 เนี่ยครับยันเลเวล 120 เลย คือมันได้เยอะมาก ผมบอกเลยว่าเยอะจริงๆ อันนี้คุ้มมาก แล้วก็มาไอ้นี่อีกอันหนึ่ง นี่ครับ อันนี้ก็คุ้มเช่นเดียวกัน เปิดมาถึงได้ 300 100 100 คือทั้งหมดอะครับ เราเก็บสะสมเพชรฟรีอันเนี้ย ให้ได้ครบ 2,000 แล้วเรานำมาซื้อพวกนี้ คือมันได้คุ้มมาก รวมแล้ว แล้วเราเอาไปเปิด เราสามารถเอาไปเปิดไอ้พวกของอะไรพวกนี้ได้เลย แล้วก็พวกสายฟาร์มนะครับ ผมแนะนำให้ ไอ้นี่ครับ เอาเพชรนะครับ เพชรที่เราได้มานะครับ เพราะว่าหลังๆปุ๊บ มันจะให้เพชรธรรมดาพวกนี้มา ผมแนะนำให้เปิดกระเป๋าให้ได้200 เพราะว่าเวลาเราฟาร์มเนี่ยครับ กระเป๋า200นี่ช่วยเราได้เยอะ เราจะไม่ต้องมานั่งออกเข้าใหม่บ่อยๆ คือเราจะฟาร์มได้อยู่ยาวๆเลย แล้วก็จุด ที่ผม คิดว่าผมฟาร์มแล้วดีที่สุดนะ ตั้งแต่ผมฟาร์มมาคือจุดนี้เลย เดี๋ยวแป๊บนะครับ หาก่อน เนี่ยครับ สมุด กดที่สมุดนะครับ มันจะเป็น map level 40 นี่ครับ ตัวนี้เลย ออกคิติคอนนี่เลย คือเราได้การ์ดด้วย แล้วก็มอนตัวเนี้ย คือผมฟาร์มมา 2 วันเนี่ย จากที่ดู 2 วันเนี่ย ของที่ผมได้มาเยอะมาก อันนั้นครับที่เห็นผมได้มาจากนี่ ได้หินกันแตกมา 3 อัน ได้ของ ได้ขยะ และที่เด่นๆคือได้พวกนี้ครับ เนี่ย คือตอนแรกผมไม่มีเลยนะ เนี่ยใบบวกผมมีอยู่แค่2ใบเอง เนี่ยครับ ได้จากที่นี่ล้วนๆเลย อันนี้ผมก็ใช้ไปเยอะแล้ว คือจุดเนี้ยมันได้เยอะมาก พวกใบบวกเนี่ยครับ พวกเนี้ย อันนี้ผมก็ขายไปมีติดเพชรหลายอันเหมือนกัน อันนี้ก็ได้มาจากที่นี่2อัน รวมที่ติดเพชรด้วยก็เป็น3คือจุดเนี้ยผมว่าฟาร์มดีที่สุดแล้ว แล้วก็เราได้คิจากมันด้วย เพราะคินี่ส่วนมากทุกอาชีพน่าจะใช้หมด นะครับ ลองมาดู เพราะว่าสายฟรีจะเป็นประมาณนี้ เราไม่จำเป็นต้องเติมเยอะมาก เราเอาเท่าที่เรามีครับ แต่ผมว่า ใช้ได้เลยจุดนี้ ขอบคุณมากครับ ยังไงมาลองกันดู